<coughs> เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะฮะและนี่คือเกม Dragon Raja ReRise เกมมือถือใหม่ล่าสุดในซีรีส์นี้ เป็นเกมแนว RPG กึ่ง Turn-Based ที่พัฒนาโดยทีมงานเดิมของ Dragon Raja แล้วซึ่งเกม Dragon Raja เนี่ยนะฮะก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเป็นเกมยอดนิยมที่มียอดดาวน์โหลดเนี่ยสูงมากๆเลย เรียกได้ว่าหลัก10ล้านครั้ง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีผู้เล่นทั่วโลก และการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้มีแต่ตัวละครคลาสสิกนะครับที่กลับมาเท่านั้น แต่ยังปรับสไตล์กราฟิกให้สวยงามนะครับและก็ละเอียดมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเคยเล่นซีรีส์นี้มาก่อนหรือว่าไม่เคยเล่น ผมก็มั่นใจเลยฮะว่าจะหลงรักตัวละครน่ารักและก็แฟชั่นต่างๆเหล่านี้ในเกมนี้แน่นอน เพื่อใครยังไม่รู้นะครับว่าเกมนี้เนี่ยก็สร้างจากนิยายชื่อดังดราก้อนราจาที่มีแฟนทั่วโลกนะครับหลายร้อยล้านคนพร้อมปรับโฉมใหม่ให้กับผู้เล่นใหม่นะครับสามารถดื่มด่ำกับการผจญภัยล่ามังกรในโลกแฟนตาซีได้อย่างเต็มที่ และยังไม่หมดถ้าคุณผู้ชมโหลดเกมตอนนี้ก็ได้รับสิทธิพิเศษ รับไปเลยสุ่มกาชาฟรีสูงสุด 400 ครั้ง ครอบครองตัวละคร SSR ทุกตัว รับตัว limited SSR อุเอซุงิเอริหลังจาก login ครบ 7 วัน ตอนนี้นะครับก็มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดคือ King of Earth and Mountain หรือราชาพระสุธาและเขา ที่มาพร้อมกับตัวละคร limited สุดแกร่งแบบใหม่ ที่สามารถรับฟรีได้ ตอนนี้คือโอกาสที่โคตรดีโคตรสุดยอดที่จะโหลดเกมนี้มาเล่นละ เพราะฉะนั้นกดที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็โหลดมาเล่นกันเดี๋ยวนี้เอาละครับเราก็มาเข้าสู่ตัวเกมกันสักทีหลังจากที่แนะนำเกมช่วงแรกให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับก็อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้โหลด ระหว่างที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถกดโหลดเกมนี้ไปด้วยแบบพร้อมกันได้ ก่อนที่จะไปดู gameplay นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูสไตล์งานภาพนะครับกราฟิกของเกมนี้กันก่อน บอกเลยว่าเขาทำมาแบบโดนใจผมมากๆ งานภาพแบบโคตรดีโนโน่ตัวละครนี้ก็พากย์เสียงโดยนักพากย์ชั้นนำจากญี่ปุ่นคิโตะอาคาริคนเดียวกันกับที่พากย์เสียงให้กับเนซึโกะนะในอนิเมะ Demon Slayer นะครับชื่อดังนั่นเอง
こんなに早く起きたの？偉い、健康的でいいわね。
พากย์ได้แบบโคตรดีแถมยังมี background music นะครับที่เขาบอกว่าสร้างโดยนักประพันธ์ชื่อดังเลยนะครับโดยซาวาโนะฮิโรยุกินะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังกันสักนิดหนึ่งฟังนานไม่ได้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์โอ้โหโคตรเพราะไพเราะจับใจเอายังไม่ได้ฟังนี่มา เป็นไงผมบอกเลยมันเพราะจริง อย่างเช่นตัวละครนี้นะครับที่เป็นระดับ SSR ที่มีชื่อว่าซีซ่ากาตูโซตัวนี้ก็จะเป็นสาย damage นะครับซึ่งเกมนี้ก็จะมี skin ให้เลือกด้วยนะ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้พอเราเปลี่ยน skin นะครับเป็นสิงโตแห่งกาตูโซพึบสวมใส่เข้าไปโอ้โหเป็นไงบอกเลยว่าโคตรเท่เปลี่ยนภาพตัวละครเปลี่ยนงาน art ให้ดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นี่มี skin หนึ่งเหนือวัฏจักรกระแสน้ำซึ่งนอกจากที่เราเนี่ยจะปลดความสวยความงามของ skin ใหม่แล้วเนี่ยก็ยังเพิ่ม status ให้เราด้วยนะครับเป็นไงได้ทั้งความเท่และก็ความเก่งเลยโจฮันชูตัวนี้โคตรเท่เลยนะแล้วก็ skin นะครับไอ้ยาควันปืนในความเงียบเป็นแบบ skin แบบบาดเจ็บนะครับอันนี้
おはよう。これから訓練に行くんだが、一緒に行かないか？
โอ้โหเสียงพากย์แบบคมเข้มนะครับตัวนี้โคตรหล่อคือเนื่องจากตัวละครของเกมนี้นะครับมีค่อนข้างเยอะเลยผมก็จะพาไปดูทุกตัวไม่ได้นะครับแต่พอดูมาประมาณนี้ผมว่าทุกคนเนี่ยเริ่มมีกิเลสจะอยากได้ตัวละครต่างๆมาบ้างแล้วใช่ไหมพอเรามีกิเลสนะครับอยากจะได้ตัวละครต่างๆเข้ามาก็ต้องมาตรงนี้เลยครับตรงรับสมัครนั่นเองซึ่งเกมนี้นะครับก็จะมีกาชานะซึ่งตัวละครระดับ SSR นะครับก็จะมีโอกาสออก 3% และ rate ตัวละครต่างๆเนี่ยก็จะมี rate บอกตามนี้ครับซึ่งตัวที่ออกยากที่สุดนะครับก็จะได้แก่3ตัวนี้ตัวแรกนะครับซีซ่ามีเปอร์เซ็นต์ออกนะครับน้อยกว่าตัวอื่นเลยเห็นไหมตัวอื่นเนี่ยจะมีโอกาสออก 0.169 แต่ซีซ่านะครับ 0.042 ลูมินัสนะครับก็จะ rate เดียวกันกับซีซ่าแล้วก็จะมีโจฮันซูนะครับก็จะเป็น rate เดียวกันเลย 0.042 นะครับ3ตัวนี้เนี่ยจะออกยากสุดๆไปเลยหรือก็คือเป็นตัว damage ที่โคตรเก่งโคตรตึงนะครับแถมเกมนี้ดีครับมีกันเกลือให้คุณผู้ชมด้วยรับประกันนะครับอัตราการออก SSR แน่นอนครับทุกๆ 40 ครั้งเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการสุ่มกาชากันเลยอยากได้น้องโนโน่เพิ่มด้วยนะตรงนี้แล้วเรากดไปครับกับ 10 ใบแรกอุ้ยกดปุ๊บ cutscene มาตรงนี้ให้เราเลื่อนการ์ดอุ้ยนี่อันนี้คือเราสามารถเลื่อนมาได้นะครับด้วยมือของเราเองเลยแล้วเราปล่อยไปตรงกลางปึ๊บ cutscene มาไหมถ้า cutscene มานะครับแปลว่าเราได้ตัวละคร SSR นั่นเองครับแล้วนี่ครับระบบการสุ่มครับอุ้ยโคตรสวยแอนิเมชันอย่างเอาอย่างดีอย่างตึงแล้วเปิดมาเป็น SS เฮ้ยได้ตั้งแต่ตัวแรกเลยแล้ว cutscene มาโอ้โหเป็นตัวน้ำแข็งเปิดมา10ใบแรกครับก็หนาวเหน็บกันเลยทีเดียวได้เรมาครับเร SSR ครับตัวนี้ก็ดีนะโอ้โหและน้องอย่างน่ารักเปิดแค่10ใบก็ได้ SSR มาแล้วครับโคตรจะง่ายเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันออกง่ายจริงๆและกดไปกันต่อครับกับรอบที่2แล้วมาแล้วครับเปิดประตูสู่ยังไงเอ้ย SSR อะไรวะเนี่ยได้อีกแล้วตัวที่ 2โอ้ชนแก้วชนแก้วดอกกุหลาบมาอุ้ยได้ซีซ่าโอ้ยตัวนี้ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยตัว
俺が手を組むのは優秀なや
meta มากๆครับทำไมมัน easy เกินนะทุกคนเปิดไปปรึ๊บ SSR ตัวที่2ครับตรงนี้เห็นไหมเปิด10ใบออกเปิด10ใบออกอะไรกันเนี่ยแล้วประเด็นคือซีซ่าเนี่ยอัตรา rate เนี่ยมันน้อยกว่าตัวอื่นอีกนะไปครับรอบที่3นะแล้วตรงนี้เปิดประตูรถไฟมาเป็นโอ้โหโอเคครับรอบนี้ไม่มาจัดไปต่อกับรอบที่4เพิ่มโอ้โหแล้วมาครับ SSR ตรงนี้เฮ้ยตัวนี้เปิดแล้วได้ skin ครับ skin ซูเอินซีตรงนี้ครับตัวละคร SSR นั่นเองอันนี้ใครเห็นน้องก็ต้องบอกเลยว่าแว่นมานี่มานะเดี๋ยวรอบนี้โอ้โหช่องเหลืองอลามแสบตามากๆ SSR มาอีกแล้วครับโคตรจะบ่อยอุ้ยนี่ cutscene cutscene
契約でも
โอ้โหโคตรเท่เฮ้ยลู่หมิงจืออุ้ยตัวนี้ดีนะครับเขาก็ใช้กันนะตัวเนี้ยแล้ว
代償は君の命。
SSR 2ตัวใน roll เดียวกันโอ้ตัวเดิมครับได้เรอีกแล้วถึงจะเป็นตัวซ้ำนะครับก็ไม่เป็นไรนะเพราะสามารถเอามาอัพดาวได้นะครับเพิ่มความเก่งเพิ่มเอฟเฟกต์ตัวละครนะครับโคตรดีเฮ้ยมันออกง่ายเกินจริง SSR 2ตัวใน1 roll เร็วมาตัวละคร SSR อีก1ตัวครับเฮ้ยอันนี้ผมจำ cutscene ได้อันนี้ครับตัวน้องโนโน่นะครับตัวละครที่โคตรดีโคตรแจ่มโอ้โหน้องรถอย่างแรงผมบอกเลยนี่โอ้โหได้มาแล้วครับน้องโนโน่เป็นยังไงครับคุณผู้ชมผมบอกเลยใช่ไหมว่ากาชาเกมนี้ไม่มีเกลือแถมถ้าใครสุ่มไม่ออก40 ครั้งเนี่ยเขาก็มีการันตีให้อีกนะ SSR นะครับได้แน่นอนซึ่งเมื่อเราได้ตัวละครนะครับเราก็สามารถมาจัดทีมได้การจัดทีมนะครับก็สามารถใส่ตัวละครเนี่ยได้5ตัวและตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีหลายสายนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย support สายโจมตีสายป้องกันนะครับนอกจากนั้นยังมีการจัดตัวละครนะครับให้ combo กันอีกด้วยอย่างเช่นซีซ่านะครับที่เราใช้อยู่ตรงนี้สามารถจัดทีม combo นะครับกับน้องโนโน่ได้มันจะได้เอฟเฟกต์ตรงนี้นั่นเองครับเมื่อเปิดใช้งานเข้าร่วมต่อสู้กับน้องโนโน่เมื่อต่อสู้นะครับซีซ่าจะทำการลบ HP ตัวเองเนี่ย 30% และได้รับเคียวมาครับจำนวน2ครั้งเมื่อ HP จะต่ำกว่า 50% นะครับการโจมตีทั่วไปและพลังวาจาจะไม่สูญเสีย HP อีกซึ่งพลังวาจาตรงนี้เนี่ยก็จะเปรียบเสมือน ulti นะครับของตัวละครนั่นเองและซึ่งสถานะเคียวเนี่ยก็คือเพิ่ม damage แต่ละชั้นครับให้กับผู้ครอบครองบวก 10%แล้วก็ลด damage สุดท้ายบวก 15%ครับทับซ้อนได้ 5 ครั้ง หรือก็คือเมื่อใส่น้องโนโน่มาซีซ่าจะตีแรงขึ้นแถมลด damage สุดท้ายครับให้ตัวซีซ่าเนี่ยถึกขึ้นด้วยเป็นการผสมผสานของคู่หูนะครับที่โคตรจะโหดโคตรจะตึงแล้วจะเข้าไปที่ตรงนี้ครับนีเบอร์ลุงนะครับเพื่อลงด่านกันเลยซึ่งเกมก็จะมีการผจญภัยหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นลงเนื้อเรื่องหลักนะครับปฏิบัติการสมาพันธ์สร้างทีมนะครับแล้วก็สู้กับ monster พวกนี้เริ่มการต่อสู้กันเลยรูปร่างหน้าตา gameplay นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะซึ่งเกม Dragon Raja ภาคนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าแนวชิลๆนะครับให้เล่นแบบผ่อนคลายคลายเครียดเมื่อเราจัดทีมเสร็จนะครับก็สามารถปล่อย auto แล้วก็เล่นชิลๆได้เลยครับก็จะมีการกด auto นะครับแล้วก็มีคูณ1คูณ2คูณ3นะถ้าใครต้องการเร่งความเร็วนะครับตรงนี้นี่ดีมากๆเลยนะไอ้ครับตอนนี้เราก็ชนะแล้วก็จะได้ทรัพยากรมานะครับตามด่านที่เราไปลงนั่นเองนอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเรานะครับไม่อยากจะดูแอนิเมชันแล้วเรานะครับก็สามารถข้ามการต่อสู้ได้ในคลิกเดียวผมบอกเลยว่าชอบฟีเจอร์นี้มากๆครับเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราคิดว่าด่านมันผ่านอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็แค่กดคลิกเดียวปุ๊บมันก็จะจบเลยไงถือว่าประหยัดเวลาในการเล่นได้มากๆเลยครับตรงนี้แล้วก็ยังมีระบบนะครับผู้ช่วย Academy นะที่เรานะครับสามารถให้เขาเนี่ยช่วยเรานะครับทำ quest ประจำวันทั้งหมดได้ในคลิกเดียวเหมือนกันเลยกดดำเนินการในคลิกเดียวครับเขาทำการผ่านด่านเล่นนู่นนี่นั่นให้นะครับประจำวันนะครับให้ครบเลยไม่ต้องมาเสียเวลาทำ quest ซ้ำๆเดิมๆทุกวันนะฮะแล้วก็กิจกรรมในตอนนี้ King of Earth and Mountain ราชาพสุธาและเขา ซึ่งในอีเวนต์นี้นะครับเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับมาเข้าร่วมก็จะสามารถได้รับตัวละครจอมุนการฟรี ซึ่งจอมุนการระดับ SSR ตัวนี้เนี่ยนะผมบอกเลยว่าเป็นสาย support นะครับที่ทรงพลังแบบขั้นสุดยอดเลย คือตัวนี้ไม่มีไม่ได้จริงๆ ในกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีมินิเกมด้วยนะขยับหินให้มันลงมานะครับแล้วถ้ามันเต็มเนี่ยมันจะทำลายไป1ช่องนั่นเองไอ้ดิแล้วเมื่อเรานะครับทำการเล่นไปเรื่อยๆนะมันก็จะได้คะแนนนะครับยิ่งคะแนนเยอะ rank ของเรานะครับก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นโอ้ยเรากันจะตุยแล้วไม่ไม่ไม่มันขึ้นไปบนสุดแล้วเรียบร้อยครับเราก็ได้ rank SS มานะครับอันนี้ก็จะเป็นมินิเกมนั่นเองนะครับในกิจกรรมนี้นะและเมื่อเราเล่นมินิเกมเนี่ยนะครับได้ถึงคะแนนที่เขากำหนดให้นะครับก็จะได้รับรางวัลด้วยนะนี่ครับเป็นแต้มชิปทองคำลับนั่นเองครับนอกจากนี้ก็สามารถเก็บแต้มได้นะครับที่ก้นบึ้งแห่งเงามืดนะที่เรานะครับมาลงเนื้อเรื่องลงด่านตรงนี้นะครับก็จะได้แต้มเหมือนกันนะได้ชิปทองคำลับด้วยซึ่งแต้มชิปทองคำลับนะครับก็สามารถมาแลกของได้ตรงนี้ตรงที่ล่างขวาเลยนะครับแล้วก็ผู้คุมไพ่ราชวงศ์ตรงนี้นะครับก็สามารถนำมาแลกของรางวัลได้ตรงนี้เลยแล้วก็ในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถมารับของรางวัลนะครับตรงสัญญามรณะตรงนี้ได้มารับตั๋วกาชาฟรีนะครับได้ทุกวันเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองสุ่มตัวละคร limited กันซะหน่อยสิ โอ้โหเรามาแล้วครับ SSR ครับแล้วยังไงวินี่ได้มาแล้วดิโอ้โหมังกรตัวเบลเลอร์นี่กินขนมด้วยจอมุนการ SSR ครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวเห็นไหมดูขนาดมือนะครับเป็นมังกรหางเป็นมังกรเลยโคตรเท่อะยอมุนกันเดอร์นะครับ SSR Limited นะครับโคตรจะ rare โคตรจะพรีเมียมตัวนี้ฝึกฝนตัวละครเนี่ย Limited เนี่ยยอมุนกันเดอร์ตัวนี้เนี่ยจนถึงระดับดาวที่เขากำหนดนะครับก็จะได้รับบัตรรับ skin นะครับ limited แล้วก็ทรัพยากรฝึกฝนได้อีกมากมายเลยยอมุนกันเดอร์นิมิตแห่งขุนเขาเท่กว่าเดิมอีกอันนี้โอ้โหโคตรอยากได้โอ้โหก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Dragon Raja ReRise นะครับบอกเลยว่าภาคนี้นะครับทำออกมาได้แบบว่าเล่นง่ายมากๆเนื้อหาแบบชิลๆนะครับเล่นแบบไม่เครียดนะเล่นได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็แถมงานภาพงานเกมนะครับมีความสวยงามมากๆอีกด้วยและก็แน่นอนครับถ้าใครไม่โหลดนะก็อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันด้วยนะอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าโหลดมาเล่นตอนนี้เนี่ยได้รับสิทธิ์สุ่มกาชาฟรีสูงสุดนะครับ400 ครั้งพร้อมตัวละคร SSR แบบครบทุกตัวเลยแล้วก็ถ้าหากล็อกอินครบ7วันนะครับก็จะได้รับตัวละคร SSR สุด Exclusive อย่างเช่นตัวนี้ครับเวซุงิเอริรีบดาวน์โหลดเกมกันเลยเวอร์ชันใหม่มาแรงรับตัวละคร support สุดแกร่งประจำเวอร์ชันนี้ทันที และส่วนในวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาชื่อคุณไปก่อนนะ แล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันฮะ ไปละจุ๊บจุ๊บ